ชีวิตคนชาวบ้านอีสานเฮาตั้งแต่เก่า ลูกหลานเอามาเล่าพอได้เห็นทราบผู้คันดูแล้วให้หินตอง สมมุติโตบอกพี่น้อง คือผู้ใหญ่บุญเติม เมียหักเป็นบุญเพ่งสาเซ็งคนยอง ได้ปกครองชาวบ้านเวลานานหากสิไล แน่ว่าเป็นผู้ใหญ่ มีเรื่องใดยากยุ่งลุงป้าหากสิเห็น
จากกำเว้นยังคอยบ่คอยอยู่เป็นสู่ คันว่าใจผัวทุกข์ส่วนผู้เมียแห่งอุกซ้ำเป็นผู้นำไทยบ้านการงานใดบ่เว้นวางฮอดบ่มีมือวางทางหัวยุงปันสมอง คอยรับใส่พี่น้องพ่อแม่ลุงตา ขันอาสาเอาเมิดหมู่คนชาวบ้าน เห็นลมตีตันตองยามวิการเวลาคำบุญเพ่งนางได้คิดหำน้ำผัวแพงอยู่บ่แล้ว เป็นแนวนี้ ตั้งแต่นั้นเฮย พี่น้องเอ๋ย
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมีนามว่าบุญเติม เมียนั้นคือบุญเพ่งทันผู้ฟังให้จำไว้ แม่นไผมีเรื่องหอนประการใดผู้สุยาง มาปรึกษาผู้ใหญ่บ้านบ่ไหว้เว้นอยู่สุวรรณ
เท่าเอ้ย
ว่าจะไหนล่ะเขา
ขั้นมันยากป่านนั้นล่าออกสายอยากไปอยู่
คือว่าจะ
ข่อยกะล่ำค้านหูย่ามเจ้าจมเจ้าเว้าแรงเศร้าหากวุ่นวาย ขั้นมันอยากลำบากหลายนั่นก็ล่าออกรถข่อยว่านั่นจังบ่ได้จมบ่ได้เว้า
ว่าไปนั่นอีก เขาเอ้ยการเป็นผู้นำคนน่ะมันก็มีมือยากมือง่ายเป็นธรรมดา ข่อยเมื่อยข่อยกระโจมนั่นละข่อยกระโจมได้แต่เจ้ากับลูกสาวเท่านั้นนั่นละเศร้าเมื่อยข่อยก็เศร้าจมแม่นบ่ละดวงเดือนลูก
ข่อยว่าข่อยบ่เห็นน้ำเจ้าดอกพอ
เอาคือว่าจะ
ข่อยเห็นน้ำอีแม่พี่
เอา
เจ้านั่นบ่อยู่เฮียนอยู่ซานจักเทียเวียกงานการบ่สร้างอยู่ในบ้านซอยแต่งานลาดงานหลวง บัดลูกกับเมียนั่นทิ่มไว้อยู่นี่ล่ะลูกอยากได้ผัวกับบ่ได้
นั่น
หวงไว้หาที่แตกเนี่ย
แม่กับลูก แม่กับลูกเข้ากันบ้านเลข10แล้วบัดที่นี่
ข่อยเลขหนึ่งได้แม่เลขศูนย์
ดวงเดือนเอ้ย พ่อน่ะก็มีลูกสาวนำเขาแค่คนเดียวเนาะและที่สำคัญลูกสาวพ่อเนี่ยผู้งามปานนี้ พ่อก็ต้องหักต้องหวงเป็นธรรมดานั่นละ อันว่าเรื่องแฟนเรื่องคู่ครองนั่นก็บ่ต้องไปคิดยากข้าสิได้น่ะบินมากคือนกเจ้าน่ะถ้ามันบ่ได้อีหลีน่ะเดี๋ยวพ่อน่ะสิหาให้เองเอารอรอรวยรวยให้มันสมหน้าสมตาลูกสาวพ่อเข้าใจบ่ล่ะลูก
เท่าเอ้ย
ว่าจะได้ละเท้า
ว่าแต่มื้อนี้เจ้ามีธุระไปทางใดบ่ล่ะ
ว่าได้มีธุระไปใส่นะเจ้ามีหยังล่ะ
บ่มีอีหลีแม่นบ่
เอ้าก็อีหลีตัวล่ะ
ขันสั้นปะไปน้ำข่อย
ไปใส่ละเท้า
มาโลดน่ะ
เอาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออมามันสิเดือกไปน่ะ
พ่อผู้ใหญ่ พ่อ พ่อจ๋า
เอ้ย
ไปลงเก่า
เล่นมันไปยังเดินยังเดินมาบังเวลา
เอา
ตั้งแต่โรงเรียนเขาก็เปิด2 โมงเช้าหอด4 โมงแลงอันนี้เฮียนพยาบาลสิไปใส่บ้านใส่ไก่เกียรติกันได้ไหม
โอ้ย
เอาเจ้าขึ้นศูนย์แต่แม่คุณใหญ่
ถือไปพื้นไปไฟหลายแม่ผู้ใหญ่ ใส่สูตรอวนบักอื้อปอกเปียกกับว่าปาด มีธุระตัวจังมา
เออ
ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะนะขึ้นเงี้ยหากูมาได้เจ็ดเทียแปดเทียกับว่าคำจะมาหัวข้าใดกูเรียมผุดตัว
แม่นอยู่พอ เจ้าสิไปใส่สิส่วนก็ไปใส่
ว่าแม่นผู้ใดไปหานี่เองว่าจะได้รับมื้อนี้มีธุระหยังจะเรียกมาฮอดบ้านฮอดซองข่อยนี่
ว้ายบ่มีธุระจังไดเจ้าไม่คืออยู่คือซื่อคือเสยแท้เดี๋ยวนี้มันข่อยมันกินบ่ได้นอนบ่หลับเลยเด้เดี๋ยวนี้
คือว่าจังสั่นล่ะ
เลี้ยงบักสีบูนี่แหล้วมันไม่เกี่ยวข่อยย่างคักเลยเดี๋ยวนี้
เกี่ยวอีหยังเจ้า
มันไม่เกี่ยวเอาเงี้ยเอาซานไปจับเอาเงินให้เมียมันไปเล่นนี่แหละ
เอา
ว้าวเท้า
อีหยังล่ะ
ข่อยว่าแล้วลูกเล่านั่นบ่ดับบ่ดี ไทยบ้านใดไปใส่กะซ่าว่าผัวกินเมียเล่น เฮ้ยจังแม่นบ่ดีคักซะ
แม่นอยู่แม่ไทยบ้านเขาก็เว้าเพื่อนกันอยู่แตกสวดสวดตะกี้น่ะนะข่อยก็มักไอ้สีบูเด้บัดเอาเมียนั่นไปเอาผู้ใดก็บ่รู้เมียมักเล่นผัวมักกินมันเลยบ่เหลืออีหยัง
พอเจ้าจะปล่อยหมาหนุ่ยเจ้าเฮาดูหลายกว่าตกใจ
เมียผู้ใหญ่บ้านนี่
เอาเมียบอก
มันก็แม่นความแม่ผู้ใหญ่ว่านั่นล่ะข่อยก็เลยมาสั่งความเจ้าไว้ว่าจะนี้เดี๋ยวนี้
ว่าโทษโทษโทษแม่
สั่งพวกหยังล่ะพ่อใหญ่
เดี๋ยวนี้เลี้ยงสนดที่ดินที่ดอนนั่นข่อยให้เขาบอกหน้าที่กับพี่ใหญ่ใจแล้วอายุทงยุทาคุณ คันเอาไว้น้ำข่อยมันก็จะมากวนมาเกี่ยวน้ำข่อยคือเก่า
เจ้า
คันว่าจังใดอนาคตภายภาคนาเนี่ยเกิดมาข่อยพยายามน้ำเขากันไปเลี้ยงเป็นความกันก็ให้เจ้าเป็นผู้รักผู้ใหญ่ไปเว้าความให้เขาเด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อ
เรื่องนี้เจ้าคิดดีแล้วบอกพ่อใหญ่
คิดดีแล้วก็ต้องฝากเจ้าไว้จังสิได้ผู้อื่นข่อยก็คืนพ่อว่าต่อไป
ถ้าจังสั่นข่อยก็สิรับปากเจ้าเดี๋ยวข่อยสิเป็นพยานให้ดอก
เอาโอเคเบิ้งลูกเบิ้งหลานเด้อ
บ่ต้องเป็นห่วงพ่อใหญ่
อ่ะปลาเอ็นเฮาเมีย
ไป
เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ข้าเจ้าสิเกียหมูอีหามึง
ไปเฝ้าไป
เจ้าเลี้ยวหาหยังละเท่า
เอาข่อยกะย่านมีคนมาอีกแล้วเนาะ
โอ้บ่มีผู้ใดมาดอก
ไป ไป
เฮ้อ
ไผมาล่ะแม่ มีคนมาอีกแล้วนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะที่เฮียนมีคนอยู่ไหมคะ
บ้านคนก็ย่อมมีคน
โอ้คนที่หันนะ สวัสดีค่ะ
มึงแลนมาตายอย่างอีบอย
เอาบ่ได้แลนมาตาย
มึงมาอย่าง
โอ้ยเจ้าของเป็นหอดเมียพยาบาลแทนที่เห็นลูกบ้านขึ้นเฮียนมาถามดีๆสิตายแต่จีมีธุระปาปังอีหยังคือบ่ถามเขาก่อนแน่
มึงมีธุระอีหยัง
<laughs> บ่ได้มีธุระ
มึงมาหยัง
มาขายบักฮุง แม่มึงได้ผัวใหม่กูเดี๋ยวนี้
ขายบักฮุงมาบอกเวลาอีสันดาน
เอาที่ให้ขายย่ามใดสันแม่ผู้ใหญ่ ขอลองแล้วมื้อนี้ย่างขายออมบ้านเบิดมือเบิดเว้นบ่มีคนซื้อเฮียนเจ้าเฮียนสุดท้ายแล้วอุดหนุนลูกบ้านแน่
กูสิซื้อมึงเฮ็ดหยังละบอย
ไปอย่าง
อยู่หน้ากูกับปลูกเต็มอยู่พุ่นน่ะ
บ่ได้ขี่คุยเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังบักฮุงหน้าข่อยก็บักฮุงหน้าเจ้ามันคนละสายพันธุ์
บักฮุงหน้ามึงมันสายพันธุ์อีหยัง
เอาบักฮุงหน้าข่อยนี่มันเป็นพันธุ์พิเศษเนาะแถวบ้านย่างค่ำนี่บ่ได้กินมากง่ายเด้อ
กูบ่เสียดอกมึงน่ะมันโฆษณาชวนเสืออีแม่บ่แม่นมันนั่นไปลักของชาวบ้านมาบ่
เอา
มันยังขี่ทุกข์ขี่ยากลักอยู่ลักกินอยู่บ้านนี่
เอา อีนี่มันคือหัว อย่าบอกฉันสินะกูบ่ได้รักผู้ใดนะ ว่าของสิเดี๋ยวกูสิพาลูกผู้ใหญ่บ้านขึ้นเฮียนกำนัน
กูบ่อยาก
มาคมมาขู่แท้ อันแม่ผู้ใหญ่อย่าไปฟังลูกเจ้าต่อฟังข่อยเพียบักฮุงข่อยนี่บักฮุงพันธุ์พิเศษ
พิเศษแบบใด
บักฮุงพันธุ์เกษตรนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษด้วย คันสุภาพสตรีคือจังเจ้านี่กินเข้าไปตกแรกมากโอ้ยฟิตเปีย <laughs> บ่ว่าแต่เจ้าคันสุภาพบุรุษหรือผู้ชายกินเข้าไปเนี่ยตกกลางค่ำกลางคืนมานี่แข็งเกเร
มึงบอกอีหลีตีหา
อีหลีแล้ว
คันสันกูที่ซื้อ
สิอุดหนุนคอยบ่
เออ
<laughs> อันอุดหนุนแน่มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
ขายจังใดล่ะบอย
อันหน่วยใหญ่นี่500หน่วยน้อยนี่10 บาท
บ้านแม่มึงตีหน่วยใหญ่แพงกว่าหน่วยหน่อย
เอามันถึกแล้วบ้านพอมึงพาขายหน่วยหน่อยแพงกว่าหน่วยใหญ่สิ
เอาติ
<laughs> เหมาวะ
เอาจังสี่บอย
ฮะ
กูเหมามึงเมิดนี่ละกูให้มึง500แล้วฟ้าวลงเฮียนกูไป
นาน ให้ 500เงินอยู่ไหนคะ
เออ
ไอ เงิน500ยี่ลิตรจ้ะ
500
หา แบ่ง500จังไหนจังสีเขียวมา
อย่าเบาดู
ให้ช่ำนี้ก่อนวะที่เหลือ460โอนเนอะ <laughs> กูจื้อดีแท้ๆเด้ เหมาขอบคุณหลายๆแม่ผู้ใหญ่ อันให้ถามจะค้ำเนี่ยทอ
ถามหยัง
แม่นอันตั้งใจสิเหมาเฮ้มึงจ้างกูหนีวันทอ เว้าปานเฮาสิบ่ฮู้เนาะเว้าปานกูสมองหน่อยกว่านั้นกูฮู้อยู่เด้
หูหยัง
มึงไล่กูหนีนี่สูมีแผนเป็นบ่
แผนหยังอีปอย
สูรอ
ลอกหยัง
สูวางแผนไปแล้ว
วางแผนหยัง
สูสีสีกัน
เฮ้ย ถามไว้เนาะ
แม่เจ้าอย่าสิไปซ่าอย่าสิไปสนใจเถอะพาอีพอไปพักผ่อนพุ่น ไปพาเพิ่นไปพักผ่อน ความโลภา พาบุญ หัวใจคุณมัวมอง มองบ่เห็นทางขาวมืดมัวเมาบา คนเกิดมาเป็นแนวนี้ มีให้เห็นกะหลายอยู่ คือลูกไผ่กับพ่อปู่อยากน้ำมุนอยู่บ่แล้วเผยแปลไว้ให้ทานฟัง แฟนน้องพี่กะจงตั้งใจจดจ่อรอฟังบท ไผผู้เป็นคนคดหากสิหวนเห็นหู คอยดูไปภายหน้าโตแสดงดารา ลุงป้าให้จำจือ อย่าสุหลงลืมสื่อ เสียงสะกิดใจเด้อพี่น้อง ฟังลำลอง ให้มวนยิน แน่ เด้อ
พอผู้ใหญ่รับเรื่องไว้ไพ่บ่ซื้ออยากคว้างมูลจังเกิดความวุ่นวายดังที่เห็นในตอนนี้